ไม่ต้องไปถึงจังหวัดเลย ดอนเมืองก็มีขนมจีนบีบเส้นสดค่ะ ที่ร้านนี้เลยตำสนั่นแซ่บเวอร์พิกัดอยู่ดอนเมืองนะคะ ใกล้วัดเทพนิมิตรค่ะ หรือหน้าถนนประชาอุทิศ สิบเจ็ด ค่ะ เดินทางมาสะดวกนะคะ เห็นคนรีวิวลง TikTok นี่แหละค่ะ เราก็เลยมาตามรีวิวด้วยเลย เป็นคนจังหวัดเลยมันก็เลยคิดถึง วันนี้เราก็เลยสั่งเส้นที่คุ้นเคยนะคะ เส้นดองแดง บีบกันสดๆให้ทุกจานเลยนะคะ
อำเภอเมือง จ้าด้านซ้ายอากาศดีแล้วด้านซ้ายนะ
แต่ก่อนอยู่ตรงเนี้ยเอาสูงเราเดิน
ภาษาเมืองเลยเป็นภาษาที่น่ารักนะคะ เราเองก็เป็นคนจังหวัดเลยนะคะ แต่มาโตที่กรุงเทพก็เลยพูดไม่ได้เลยค่ะ เสียดายมากแต่ตอนเด็กนะคะ ก็พอจะจำได้เพราะว่าแม่พาไปกิน เลยคุ้นเคยกับรสชาติตำดองแดงนะคะ ห้าสิบ บาทอะให้เยอะแบบนี้เลยนะคะตำซั่วเส้นสดนะคะ ก็ ห้าสิบ บาท คือเราถามพี่เจ้าของร้านว่าทำไมขายถูกจัง พี่เขาก็บอกว่าอยากจะให้มาแซ่บๆน้ำกันจ้า ก็แซ่บก็นัว นอกจากขนมจีนนะคะ ก็ยังจะมีอาหารอีสานด้วยนะคะ ตับหวานคอหมูย่างต้มแซ่บที่นี่เขามีหมดแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยค่ะ มาจังหวัดเลยนะคะ ก็ต้องกินขนมจีนเส้นสดนะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วมีแค่นี้ค่ะ แต่อร่อยมาก กินกับผักลวกนะคะ มีกระหล่ำผักบุ้งและที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือผักก้านจองค่ะ รสชาติส้มตำของจังหวัดเลยนะคะ มันจะออกนัวๆกินกับขนมจีนเส้นสดนะคะโอ้โหขนมจีนเส้นเล็กเหนียวนุ่ม ดูดน้ำปลาร้าสุดๆมาที่นี่นะคะ อย่าลืมสั่งต้มเล้งนะคะ ต้มเล้งนี่เปื่อยมาก ซุปต้มเล้งก็ไม่เหมือนใครค่ะ แซ่บแล้วก็หอมพริกขั่วอีกเมนูหนึ่งคอหมูย่างค่ะส่วนเนื้อติดมันมาได้ดีมากเลยค่ะผักหมูก็รสชาติกลมกล่อมอยากให้ทุกคนมาลอง อยากกินขนมจีนบีบเส้นสดไม่ต้องไปจังหวัดเลย ดอนเมืองก็มีค่ะมาตำกัน